ไม่เป็นไร
นะ QR code ลองสแกน ราคา240,000
ครับ 23239ครับ
ฮะยังไม่ได้เพิ่มนะ ว้าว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  ตอนนี้ตัวท็อปแล้วเหรอ
ใช่ครับมีเป็นรุ่นเดียวเลยพี่
มีเรื่องเดียว
ใช่ครับ
เครื่องเท่าไหร่นะจะดู
เครื่อง 400 cc ครับ
โอ้โห
ดิสเบรกหน้าคู่เนาะโช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยว
เอาตัว 650 ไม่ได้มา
650ไม่ได้ขายแล้วพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ เราขายเป็นตัวนี้แทนครับ
เพราะอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะมันขายไม่ออกหรือว่ายังไง
ก็มันไม่ได้ขายไม่ออกเป็นใหญ่
คนขายมันขายได้น้อย
มันใหญ่ไปครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ใช่เรื่องการใช้งานอะไรเงี้ย
นี่ไงเห็นเขาบอกว่า
ครับ
ไอ้ไม่เอาเข้ามา <laughs> ไม่เอาเข้ามาแล้ว
ใช่อ่ะ
เออ มันใหญ่ไปอ่ะ ตัว650จำไม่ได้ราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
ตัว650ราคาเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว
650ราคาตอนนั้นสักครู่นะครับ
ประมาณ
ผมจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะผมไม่อยากบอกราคาผิดอ่ะ
เห็นเพื่อนซื้อมา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงผมจำไม่ได้จริง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้ตัวนี้
ๆมันไม่ได้ขายหลายปีแล้ว
ก็โอเค เดี๋ยว service ก็โอเคนะ รถดีแต่คนใช้น้อย หน้าสวยมากเลย
ครับขอบคุณครับผม